สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับละมุนมากกันอีกแล้วนะครับ จริงๆแล้วการใช้คำว่ากลับมาพบกันอีกครั้งก็คงจะไม่ถูกต้องมากนัก เพราะว่าเดิมทีช่องนี้ผมทำเกี่ยวกับรถยนต์เป็นหลัก และนี่ก็จะเป็นคลิปแรกที่ผมจะมานำเสนอเรื่องราวความละมุนละไม ที่ถูกถ่ายทอดออกมาผ่านซีรีส์ ดนตรีหรือภาพยนตร์ในบางช่วงบางตอน มีใครเคยเป็นเหมือนผมบ้างไหมครับ ทุกครั้งที่นั่งดื่มนั่งชิล ไม่ว่าจะเป็นตามร้านเหล้าหรือแม้กระทั่งนั่งดื่มเงียบๆอยู่คนเดียวที่บ้าน หลังจากที่ดีกรีในร่างกายมันเพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่ง จะมีภาพของใครคนหนึ่งปรากฏชัดขึ้นมาในความทรงจำเสมอ ซึ่งมักจะเป็นอย่างนี้ทุกๆครั้งที่เพลงนี้ดังขึ้นมา เพลงนี้ก็คืออยากให้รู้ว่าเหงา เป็นเพลงของคุณเจ เจตริน วรรธนสินนั่นเอง เรื่องราวในเพลงนั้นเรียบง่ายไม่ซับซ้อน เป็นเรื่องราวระหว่างคนสองคนที่เคยรักกันมาก แต่ในบทสุดท้ายของชีวิตกลับไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ มีความจำเป็นที่จะต้องเลิกลากันไป แต่ความรู้สึกดีๆที่ทั้งสองคนมีให้กันนั้นยังอยู่ในใจเสมอมา วันนี้เป็นวันพิเศษ นั่นคือวันเกิดของเธอ ซึ่งพระเอกของเราไม่มีวันลืมอย่างแน่นอน แค่เพียงหลับตาเมื่อไรก็มีแต่เพียงหน้าเธอ ตื่นขึ้นมาก็เจอเรื่องราวที่ผ่านมา ไม่อยากจะรบกวนให้เธอมาพบหน้า แต่คิดถึงเธอเหลือเกิน ไม่อาจห้ามใจได้เลย ก็เลยต้องโทรหาเธอ อยากได้ยินเสียงเธอแค่พอชื่นใจ ก็คุยอย่างเพื่อนเธอคนหนึ่งก็ได้ อยากให้เข้าใจเท่านั้นเอง เพียงแค่ท่อนแรกของเพลงนี้ดังขึ้นมา ก็สามารถทำให้ผมอยากหยิบมือถือขึ้นมา แล้วโทรหาใครสักคนหนึ่งที่ผมกำลังคิดถึงอยู่ในขณะนี้ แต่ในความเป็นจริงแล้วเราทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะใครคนนั้นที่เราอยากโทรหา เขามีคนอื่นไปแล้ว ความละมุนของเพลงนี้มันอยู่ที่ท่อนฮุกนั่นเอง อยู่คนเดียวใช่ไหม หรือเขาอยู่ตรงนั้น หากว่าเป็นอย่างนั้นฉันคุยได้ไหม อยากให้รู้ว่าเหงาคิดถึงแทบขาดใจ เก็บในใจไม่ไหวถึงโทรบอกเธอ ถ้าใครคนนั้นของเธอเกิดหวาดระแวงขึ้นมา แค่มีเพียงสายตาให้เธอลำบากใจ ก็อยากจะพูดลาคำหนึ่งง่ายๆ บอกว่าหัวใจยังรักเธอ เพียงแค่ท่อนฮุกท่อนนี้ดังขึ้นมา มันก็สามารถทำให้ผมน้ำตาไหลออกมาได้อย่างไม่ยากเย็นมากนัก อาจเป็นเพราะความละมุนของเนื้อเพลงที่มันมาสัมผัสความทรงจำดีๆ ที่เรามีต่อใครสักคนหนึ่ง ซึ่งเราไม่อาจรักษาเขาเอาไว้ได้ ด้วยเหตุผลบางประการระหว่างเราทั้งสองคน แต่ก็ยังรู้สึกขอบคุณทุกครั้ง ที่เขายังเปิดโอกาสให้เราได้ติดต่อ พูดคุย ทั้งๆที่เธอมีคนอื่นไปแล้ว แม้ว่าจะเป็นฐานะเพื่อนเก่าก็ตาม หากใครที่เปิดเข้ามาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องละมุนมากด้วยนะครับ และหากเพื่อนๆที่ได้ชมคลิปนี้แล้ว อยากไปสัมผัสความละมุนในคลิปต้นทาง ผมจะรู้สึกดีใจมาก หากเพื่อนๆเข้าไปคอมเมนต์ว่า ตามมาจากช่องละมุนมาก ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ